สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ เรากลับมาอยู่ในเกม Brown Dust 2 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่คุณควรจะปั้นนะฮะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นสายขี้เกียจนะ ขี้เกียจ burn ข้าวเนี่ย ข้าววันละ40เนี่ย โอ้โห บางคนขี้เกียจคลิกขี้เกียจอะไรเนาะ หรือบางคน auto ไปแล้วก็ตายนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณ auto ได้อย่างไม่ตาย ก็จะทำให้คุณมีโอกาสตายน้อยมากอย่างนี้ดีกว่า มีโอกาสตายน้อยมาก ทำให้คุณสามารถ auto ได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วเงินหาย เพราะว่า warp กลับมาตรงที่นอนนะ เพราะว่าตายทั้งแก๊ง <laughs> ตัวละครตัวนั้นก็คือ Andrew ฮะ
長話をしている暇はございません。
ผมขอพูดไปก่อนเลยนะไอ้พวกตัวละครที่คล้าย Andrew เนี่ยมันมี เช่นตัวนี้นะฮะแต่
見つけた。
ผมจะแนะนำเป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะมีแล้วกันก็คือ
新しい友達。
Andrew นะฮะ เป็นตัวสีดาวถ้าคุณเปิดกาชาเนี่ยคุณน่าจะได้อยู่แล้ว เผลอๆนะฮะ
すべては契約通りに参りましょう。
ก็จะได้บวก5แบบผมด้วย ผมก็คงแนะนำให้มันเป็นบวก5แหละ <laughs> มันจะ SP น้อย ตัวละคร Andrew นะครับ ใส่ไปแค่ตัวเดียวนะครับ คุณจะสามารถ auto ดัน slime แล้วก็ดันทองนะฮะ ดัน slime กับดันทองเนาะ คือดันกอบบินนั่นเองได้อย่างสบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การ auto เนี่ยคือคุณต้องเลือกระดับความยากที่ไม่โหดจนเกินไป ระดับความยาก very hard เนี่ยผมสามารถผ่านได้นะฮะไม่ว่าพลังจะไม่ถึง แต่ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถ auto ได้ เราต้องคลิกเองนะฮะ แต่ถ้าระดับความยากรองลงมาหรือความยากระดับ2นะ Andrew สามารถเก็บได้หมดแน่นอนฮะ ไอตัว bomb นี่จำเป็นไหมเอาจริงมันก็คืออะไรก็ได้ที่เป็น damage นะฮะบางคนก็ชอบใช้ bomb นะแต่หลักๆ key หลักคือ Andrew นะฮะตัวละคร Andrew มีความสามารถยังไง
報酬はしかといただきます。
ก็มีความสามารถนะครับในการดึงดูดคู่ต่อสู้นะฮะโฟกัสทำให้คู่ต่อสู้นะครับ มาตีเราครับ และนอกจากนั้นครับ ยังเพิ่มโอกาสหลบให้ตัวเองด้วย2 turn นะฮะ ในระดับความยากระดับ2นะไม่ว่าจะเป็นดัน slime หรือว่าดันของกอบบินนะฮะ monster มันไม่ได้โหดมากนะ แต่บางครั้งเนี่ยมัน auto โง่ๆมันก็มีจังหวะที่ว่า มันจะมาต่อ HP เราหรือบางทีถึงขั้นตายเลยนะ มันก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวนี้คอยดึง monster ไว้ จะทำให้ เรียกว่า auto ของเราเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไม่ผิดแผนโอกาสน้อยมากนะครับที่จะผิดแผนครับสำหรับการบิว ของ Andrew นะก็ง่ายๆเน้นไปที่ defense เน้นเลือดอะไรพวกนี้แล้วกันเน้นไปที่ป้องกันนะ ถ้ามีอาวุธเฉพาะตัวและยิ่งเป็น UR โดยยิ่งดีเลยฮะ มาครับไปดูสำหรับ2ดันนะและแน่นอนว่าผมจะใช้บอก Formation ที่ผมใช้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ก็เป็นดันกอบบินกับดันสไลด์นะฮะนี่นะครับผมวันนี้ผมจะลงดันสไลด์นะครับคือทั้ง2ด่านนะผมผ่านระดับความยากสูงสุดไปแล้ว แต่ระดับ very hard เนี่ยมันต้องกดเองนะฮะ ผมจึงแนะนำให้คุณ auto ที่ระดับ hard นะครับ ไปดูที่ดันกอบบินเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจน เห็นไหมฮะ very hard ได้เงิน10,000มันไม่ใช่10,000นะครับ มันไม่ใช่10,000มันมีโอกาสออก10,000ถ้าคุณคลิกเองคุณสามารถผ่านได้มันก็ดีกว่าแหละแต่ก็อย่างที่ผมบอกตามต้นคลิปสำหรับคนขี้เกียจนะฮะโอ้โห40 รอบ <laughs> ถ้าใครเติมข้าวเนี่ยมึงรอบไป80มาครับดันสไลด์นะฮะ ก็สำหรับดันสไลด์นะครับกับดันกอบบินมันก็จะมีเหมือนกันคือเราสามารถ auto ได้ และมันจะมี monster นะครับปกติอย่างละ5ตัวเมื่อเราตีครบ5ตัวนะครับบอสมันจะเกิดอยู่ที่สุด map นะฮะเอ้ยอย่าเพิ่งกูจะคุยไม่จบ <laughs> เอ้า <laughs> กลับมาใหม่กลับมาใหม่ สำหรับ formation ที่ผมใช้นะ บางคนเนี่ยอาจจะใช้ระเบิดแต่บางคนไม่ใช้โดยปกติแล้วผมจะไม่ใช้นะฮะเพราะว่า เนี่ยผมมักจะเซตค่าเอาไว้กันเหนียวแล้วระเบิดเนี่ยบางทีมันระเบิดตัวตายปุ๊บ มันก็จะเติมเลือดซึ่งเลือดลดนิดเดียวมันก็เติมของแพงของกรู <laughs> ประมาณว่า200อ่ะไอ้ที่มันต้องใช้ craft เยอะๆใช้200อ่ะ200 HP อ่ะ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัวอื่นๆมากกว่าเพราะว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นเพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เอาง่ายๆเลยก็เป็นตัวนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวผมลองจัด formation ให้ดูนะครับสำหรับ การลงดันนะครับ formation ที่ผมใช้นะ หลักๆเลยนะครับ ที่หลักก็คือ Andrew ต้องยืนอยู่ฝั่งในฝั่งหนึ่งไม่ต้องเป็น ผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็น ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับให้อยู่ริมๆแล้วกันเอาซ้ายหรือขวาก็ได้แต่ขอให้ข้างหลังมันเนี่ยไม่มีเพื่อนของเราอยู่เนี่ยฮะไม่งั้นเราจะโดนตัวสีเหลืองนะครับผลักแล้วก็ตายหาครับ ต่อมาครับตัวละครที่จะอยู่ข้างในตัวก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นบอมก็ได้อะคุณจะเซตเป็นบอมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นบอมก็ได้ให้มันมี damage นะฮะ นี่นะครับ เป็นข้างหน้าอีกตัวหนึ่งและตัวนี้นะครับให้อยู่ห่างสัก3ช่องมันจะได้โดนผลักไม่ตายนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะ auto ได้แล้วส่วนการ set skill เนี่ยก็ให้ น้องแซมมี่นะฮะนำไปเพราะว่ามันใช้ แค่1นะฮะมันใช้แค่1ครับ Andrew จะไปอยู่หลังสุดก็ได้นะครับ ก็อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่นะฮะแต่ขอให้ตัวที่มีsplash กระจายเยอะๆที่มันเป็นหลายๆแฉกจะเป็น bomb หรือจะเป็นตัวนี้เนี่ยอยู่ระดับเหนือจากตัว damage ของเราตัวหลักนะฮะก็คือน้องกระต่ายนะครับ auto เลย Pattern ของตัวละครให้ของฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันก็จะมั่วไปเรื่อยๆนะเราตีไปมันก็ตายแล้ว สบายครับ แต่ว่าถ้าคู่ต่อสู้ไม่ตายเนี่ย
ウォーミングアップにもなりませんね。
Andrew ครับมันจะดึงคู่ต่อสู้มา เดี๋ยวลอง auto ไปเรื่อยๆนะ buff พลังครับ ตีตรงนี้ตัวไหนก็ได้ครับ ศัตรูจะเหลือละ แต่ว่ามันเป็นตัวสีฟ้าไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นไอ้ตัวที่มันกระแทกอ่ะ มันจะค่อนข้างกวนตีน ไอ้ตัวที่มันหรือเป็นตัวที่มันระเบิดก็ได้
や
แต่ว่าถ้าคู่ต่อสู้เหลือไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะมันจะมาตี Andrew ก่อนครับ แล้ว Andrew ข้างหลังไม่มีใครเลย แล้ว auto ไปเลยครับ 40 รอบ
もう教室へ戻りましょうか。
80 รอบ auto ไป ก็ต้องยอมรับว่าของนะมันสู้ very hard ไม่ได้ แต่ความขยันของผมก็เช่นกัน <laughs> มันสู้ไม่ได้ครับความขยัน อันนี้ก็น่าจะเหลือแล้วนะ น่าจะเหลือ เราน่าจะได้เห็นนะครับ เหลือไหม ไม่เหลือครับ หมดเกิน
もう教室へ戻りましょうか。
ใช่ <laughs> วันนี้มาโชว์ Andrew ไม่ได้ให้ Andrew โชว์ของเลย
や
ไม่มีฉากให้ Andrew ออกตัดภาพไปก่อน
や
มาเห็นไหม โอเค ตอนนี้ monster เหลือแล้ว pattern นี้เราเคลียร์ไม่หมดนะ auto ไม่หมดนะครับ นี่คู่ต่อสู้ผลักข้างหลังไม่มีใครครับ พอระเบิดปุ๊บ Andrew ก็สามารถรับ damage ไว้ก่อน พูดง่ายๆคือ damage ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่ของคู่ต่อสู้ที่เหลือเนี่ยจะมาลง Andrew ซะส่วนใหญ่นะครับ ทำให้เราสามารถ
ウォーミングアップにもなりませんね。
ชิลได้ง่ายมากขึ้นอ่ะ มันก็มีจังหวะแหละ มันก็มีจังหวะที่เราจะ พลั้งพลาดแต่มันน้อยมากครับ อันนี้เจอบอสแล้วนะ อันนี้ผม auto เลยนะ ตุ้ม ลง skill ใหญ่ ตึ้งตึ้งตึ้ง เหลือหนึ่งตัวนะฮะ เห็นไหมครับ <coughs> ศัตรูเมื่อกี้ miss นะ คือถ้าศัตรูผลักใครข้างหลังเราไม่มีใคร ไม่มีเพื่อนเราให้โดนตีนะ มันก็จะรอดครับ ก็ set formation ประมาณนี้นะ เป็นหนึ่งในตัวละครนะที่ลงได้ดีทั้งการฟาร์มนะ
芸術の下の字も知らないくせに。
แล้วก็รวมถึง PVP ด้วย แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าจะมีทุกคนนะครับ ลองปั้นดูนะฮะ คุ้มค่าจริงๆครับ คุ้มค่าจริงๆนะ หาง่ายเลย ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
この気持ちが届きますように。
สวัสดีครับ
くだらないな。
皆さん、信じています。
くだらないな。
皆さん、頑張ってください。